จับเข่าเล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม บุกเข้าหารังของกระสือโบราณทว่าความผิดพลาดก็เกิดขึ้นเมื่อทางฝั่งของพวกทิ้งมันก็เป็นกับดัก ไอ้กระสือโบราณมันควบคุมเหล่าวิญญาณชาวบ้านแปลเปลี่ยนวิญญาณพวกนั้นให้เป็นวิญญาณอาฆาตมุ่งตรงเข้าไปเล่นงานพวกพรานแดงการต่อสู้ดำเนินไประยะหนึ่งพรานแดงเริ่มเหนื่อยอ่อนด้วยจำนวนผีตายโหงที่มากนัก ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผีตายโหงที่กระโดดลอยอยู่เหนือร่างของพรานแดงด้วยจำนวนอันมากมายทำให้บดบังแสงจันทร์จนรอบพื้นที่นั้นโดนเงาของผีตายโหงเหล่านั้นทับหมด แสงเดียวที่ยังส่องสว่างมันคือแสงของวิชาที่พรานแดงได้ใช้ออกมาเสียงตะโกนอันกึกก้องเรียกนามของพรานแดงโดยพวกที่วิ่งปรี่มาช่วยพรานแดงคือชายฝรั่งที่เห็นจำนวนผีตายโหงรู้เลยว่าพรานแดงอาจจะรับมือมันไม่ไหว อีกทั้งพวกตนนั้นเข้าช่วยชายคนนี้ไม่ทันเป็นแน่ ผีตายโหงพุ่งตรงมายังร่างของพรานแดงทันใดนั้นละอองแสงสีเหลืองนวลก็กระจายออกพรานแดงตะโกนนามของอาคมอมรร่ายลำ สิ้นคำบทคาถาลูกไฟอันคล้ายกับหิ่งห้อยระเบิดแสงออกมันกระจายแสงสว่างจนแสบตาคนอื่นๆโดยรอบหลับตาปีเหตุแสงมันจ้าจนแสบตาไม่ถึงอึดใจแต่ละคนต่างลืมตาขึ้นด้วยความเป็นห่วงพรานแดงเห็นภาพชวนตะลึงคือพรานแดงยืนจังก้ามือถือกริดเงินเสื้อผ้านั้นขาดวิ่นตามร่างกายมีควันโชยลอยขึ้นพวกผีตายโหงนับสิบร่างร่วงหล่นรอบกายของพรานแดงทันทีที่ร่างของผีตายโหงเหล่านั้นมันร่วงหล่นลงบนพื้นร่างของพวกมันกลายเป็นเถ้าธุลีสลายลอยขึ้นไปบนท้องนภาทันทีไม่นานนักเมื่อร่างของผีตายโหงร่วงหล่นลงมาจนหมด ร่างของพรานแดงก็ล้มตึงตามพวกจรวิ่งมาที่พรานแดงโดยจรนั้นเป็นคนเข้ามาดูอาการพบว่าพรานแดงนั้นยังคงหายใจ แต่เหงื่อของพรานแดงแตกสมกายราวกับเขานั้นไปตกน้ำตกท่ามาจากไหน ชายฝรั่งจะอุ้มร่างของพรานแดงขึ้นแต่ทว่าเมื่อมือไปสัมผัสโดนร่างของพรานวัยกลางคนจอนตกใจถึงกับชักมือกลับ แม็กรีบถามทันทีว่าเป็นอะไร จอนก็ตอบทันทีเช่นกันว่าร่างของพรานแดงนั้นร้อนมากนัก เหมือนกับไฟ พวกเรานั้นต้องรีบพาแกไปหาหมอคิมเสียแล้ว จอห์นกล่าว ทิ้งและคนอื่นๆได้ยินก็บอกให้ชายทั้งสองพาพรานแดงถอยไปตั้งหลักก่อนชายทั้งสองช่วยกันหิ้วปีกพรานวัยกลางคนคนละข้างพวกเขาพยุงร่างของพรานแดงขึ้นเพื่อจะถอยไปตั้งหลักจังหวะนั้นเองจอห์นกับแม็กต้องตะลึงงันเมื่อพวกผีตายโหงวิปริตมันมาดักหน้าอีกจำนวนหนึ่งแม็กหันพูดกับชายฝรั่งว่ามันคงจะไม่ง่ายแน่หากจะพาชายคนนี้ออกไป ประเดี๋ยวตนนั้นจะจัดการเองจอห์นนั้นพาร่างของพรานแดงหนีเถิดสิ้นคำจอห์นถามแม็กว่าจะไหวหรืออาวุธอะไรก็ไม่มี แม็กตอบจอห์นทันทีว่าอาวุธน่ะมี ตนนี่แหละคืออาวุธสิ้นคำแม็กแววตาเริ่มเปลี่ยนไป ร่างกายขยายใหญ่ขึ้นกระทั่งฟันทุกซี่หลุดหมดเกลี้ยงเปลี่ยนจากฟันธรรมดาเป็นฟันอันแหลมคมที่ไม่ต่างจากฉลามนัก เล็บดำมาเมื่อมแหลมจอนตาเบิกโพลงไม่เห็นเช่นนี้ชายฝรั่งถึงกับก้าวขาไม่ออกแม็กคนตายอันกลายเป็นปีศาจอมนุษย์ ค่อยๆหันมาเสียงใหญ่ๆก็พูดบอกกับจอนว่า ไปซะ คำสั้นๆของปีศาจนามว่าแม็ก ทำให้จอนต้องรีบปรีมุ่งตรงไปยังเนินดินทันทีมันเป็นเวลาเดียวกันที่พวกผีตายโหงมุ่งตรงเข้าโจมตีจอนแม็กไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่พวกผีตายโหงเหล่านั้นทันทีชายผู้เป็นปีศาจกระโดดเข้าใส่ใช้ฟันแหลมๆอันเต็มปากกัดกระชากฉีกเนื้อจนคอของผีตายโหงหลุด อีกทั้งยังใช้กรงเล็บขย้ำแทงจนทะลุร่างกายของพวกผีตายโหงควักตะกุยเครื่องในจนออกมากองเมื่อจัดการไปได้ตนหนึ่งแม็กกระโดดเข้าไปขย้ำอีกร่างหนึ่งจอนที่วิ่งไปหันหลังมองแม็กไป ชายฝรั่งขนลุกขนพองเหตุความสยองน่ากลัวนี้ ในใจของชายฝรั่งคิดขึ้นมาทันทีว่า ดีที่ตนนั้นไม่ได้เป็นศัตรูกับชายปีศาจคนนี้ หากไม่เช่นนั้นก็คงได้ตายเป็นแน่ชายฝรั่งคิดพลางกลืนน้ำลายพลาง ส่วนพวกทิ้งก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอันใดเขาต่อสู้ได้อย่างแรงไม่ตก ดูเหมือนว่าทิ้งนั้นจะไม่โดนลดทอนอาคมจากพื้นที่อันเป็นนรกที่แห่งนี้ ตัดไปทางฝั่งของพวกพราลีซอกับสุชาติชายทั้งสองวิ่งพุ่งมาถึงเรือนใหญ่ ลมอันพัดกระโชกแรงจนต้องทำให้ชายทั้งสองยกแขนขึ้นมาป้องใบหน้า ทั้งสองจับจ้องเรือนหลังใหญ่อย่างไม่วางตา ไม่นานร่างร่างหนึ่งก็เผยออกมาจากแนวเรือนข้างในนั้น ด้วยความมืดประกอบกับลมทำให้ชายหนุ่มทั้งสองยังเห็นร่างนั้นไม่ถนัดตานัก กระทั่งพรานลีซอพนมมือเขานึกถึงบทคาถาของปลาพรานลีซอตั้งจิตมั่นร่ายมนต์คาถาไม่นานนักอภินิหารคาถาของพรานลีซอก็ได้ผล ลมอันเคยกระโชกแรงเริ่มแผ่วกำลังลงจนกลับกลายเป็นลมแผ่วๆพรานลีซอลืมตาขึ้นอีกครั้งมองจ้องไปยังร่างอันยืนอยู่หน้าประตูเรือนใหญ่ ชายทั้งสองลดแขนลงไม่จำเป็นต้องปกป้องดวงตาอีกร่างนั้นค่อยๆเดินออกมาจนผ่านตัวหลังคาเรือนทำให้แสงจันทร์สีขาวนวลส่องกระทบร่างนั้นเผยเป็นหญิงสาวใบหน้าสะสวยนุ่งผ้าแต่งกายโบราณดังเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา นั่นนะหรือ กระกระสือโบราณ สุชาติกล่าวถามพรานลีซอ พรานวัยกลางคนที่ยังจ้องหญิงสาวตรงที่เรือนใหญ่ก็ส่ายหน้าบอกว่าตนนั้นก็ไม่แน่ใจเช่นกันแต่ว่ากลิ่นสาบมันก็โชยออกมาจากตัวเธอนั้นจริงๆสุชาติกับพรานลีซอตั้งท่ามั่นอาวุธหันชี้ไปที่หญิงสาวตรงเรือนใหญ่ ใบหน้าของเธอเรียบนิ่งสายตาทอดมองตามมาที่ชายทั้งสองราวกับดูถูกดูแคลน นี่นะหรือ คนที่จะมาปราบข้า ช่างอ่อนด้อยไร้ซึ่งพลังอาคมนัก หญิงสาวปริศนากล่าว จะไร้อาคมหรืออ่อนแอไหมนั้น ประเดี๋ยวก็ได้รู้กัน เพียงสิ้นคำเสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วบริเวณของหญิงสาวมันสำแดงออกมาถึงขั้นที่ว่าสุชาติพราลีซอและพวกทิ้งต้องเอามือมาอุดหูแสงสีเขียวสว่างวาบจนแสบตา มันสว่างเสียจนแสงสีเขียวฉาบฉานไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ไม่ผิดแน่มันคือกระสือโบราณตามที่ไอ้ทิ้งได้กล่าวสุชาติได้ยินก็รีบถามพรานลีซอว่าโดยตามจริงแสงของกระสือมันมากมายถึงเพียงนี้เลยหรือพรานลีซอก็ตอบว่าไม่มันไม่ได้มากมายถึงเพียงนี้ รู้หรือไม่ว่าแสงของกระสือมันบ่งบอกถึงอาคมและความแข็งแกร่งของมัน หากตามเดิมแล้วแสงกระสือนั้นมันไม่ได้มากมายขนาดนี้ ไอ้กระสือตนนี้มันแข็งแกร่งมากพรานลีซอกล่าวทันทีที่พรานวัยกลางคนกล่าวเสร็จสุชาติก็ถีบพรานลีซอที่อยู่ใกล้ๆจนร่างของพรานลีซอกระเด็นล้มกลิ้งพรานวัยกลางคนถึงกับงงยายสุชาติกระทำเช่นนี้กับตนกระทั่งพรานลีซอเริ่มปรับสายตาเห็นถึงเหตุปรากฏว่าผมของกระสือโบราณมันพุ่งมาที่พรานลีซอที่น่าชวนตะลึงและสยองกว่านั้นก็คือผมกระสือมันพุ่งปักลงดินคล้ายกับหอกสุชาติก็กระโดดหลบเช่นกันพรานลีซอที่เห็นถึงกับพูดออกมาว่า นี่มันกระสือพันธุ์ไหน ยายแข็งแกร่งอย่างกับปีศาจ พระลีซอกับสุชาติรีบลุกขึ้นเพื่อไม่ให้เสียจังหวะ พวกเขาเห็นว่าตอนนี้ผมของกระสือโบราณงอกสยายเต็มเรือนใหญ่ มันมากมายขนาดที่ว่าบดบังเรือนหลังใหญ่ๆได้เกือบทั้งหลังเลยทีเดียว ชายทั้งสองกลับมารวมกันอีกครั้งพรานลีซอรีบบอกกับสุชาติว่าตนนั้นมีแผนดีๆแล้วเขาบอกให้สุชาติต้านกระสือโบราณเอาไว้ส่วนตัวของพรานลีซอเองจะแอบไปเล่นงานร่างของกระสือโบราณหากไร้ร่างกลับกระสือโบราณก็น่าจะอ่อนกำลังลงบ้างสิ้นคำสุชาติก็พยักหน้าทั้งสองวิ่งแยกออกจากกันโดยที่เส้นผมพุ่งแทงชายทั้งสองตามมาติดๆพื้นดินต่างกระจัดกระจายกลายเป็นหลุมทว่าแผนการของพรานลีซอที่วางเอาไว้ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลเนื่องจากไอ้กระสือโบราณมันไม่ไปไหนอีกทั้งมันยังเน้นโจมตีพรานลีซอมากกว่าสุชาติด้วย สุชาติเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วกลัวแผนการนั้นจะล่มสุชาติจัดการใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกทันทีชายหนุ่มเปลี่ยนแผนที่คิดจะหนีเพื่อจะหลอกล่อกระสือโบราณตนนี้เป็นยืนนิ่งรอจังหวะที่ผมของกระสือโบราณเข้ามาโจมตีแทนแล้วมันก็เป็นอย่างที่สุชาติคิด ผมของกระสือโบราณมันพุ่งเข้าใส่สุชาติจริงๆสุชาติไม่รอช้าใช้มีดหมออันเคลือบด้วยวิชาเสริมแกร่งฟันสวนทันทีทันทีที่มีดหมอฟันเข้ากับผมของกระสือโบราณเสียงคล้ายกับเหล็กสองชิ้นกระทบกันดังสนั่น ผมของกระสือโบราณสะบัดทันที มันทำให้ดวงตาของกระสือโบราณที่จดจ้องพรานลีซออยู่ก่อนหน้าเหลือบมามองชายนามว่าสุชาติแทน ใบหน้าและแววตาบ่งบอกถึงความอาฆาตแค้น สุชาติกลืนน้ำลายครั้งหนึ่งก่อนจะพูดว่าเจ็บใจหรือ ดูท่ามึงจะไม่เท่าไรนัก เพียงสิ้นคำพูดของสุชาติเสียงกรีดร้องบ่งบอกถึงโทสะของผีร้ายตนนี้เปล่งออกมาจากลำคอ คำพูดเบาๆของสุชาติดังออกมา ชิบหายแล้วกู สิ้นคำ ผมทั้งหมดพุ่งมาที่สุชาติเพียงผู้เดียวมวลผมขนาดใหญ่อันมโหฬารบดบังท้องนภาจนมืดมิดวิชากายาเหล็กถูกใช้ในทันทีพร้อมกับสุชาติพุ่งเข้าหากระสือโบราณเช่นนั้นพรานลีซอที่เห็นร้องตะโกนเรียกนามของสุชาติผมมากมายรวมกันเป็นกลุ่มก้อนก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นหอกแหลมพุ่งตรงมาที่สุชาติชายหนุ่มผู้กำลังพุ่งเข้าใส่มันสุชาติกระโดดหลบซ้ายทีขวาทีเสียงดังตูมตูมสนั่นไม่ขาดสายทุกครั้งที่ผมของกระสือโบราณแทงพลาดทิ่มลงดิน กระทั่งความโกรธเกรี้ยวของกระสือโบราณเพิ่มขึ้นเหตุมันทิ่มแทงร่างของสุชาติไม่โดนสักครั้งความเร็วของมวลผมมากขึ้นสุชาติเริ่มหลบไม่ไหวอีกต่อไป ชายหนุ่มต้องเริ่มปัดป้องขึ้นมาบ้างแล้ว สุชาติไม่รอช้าฟันผมที่เขาหลบไม่ได้เสียงเหล็กกระทบกันดังไม่ขาดสายทุกครั้งที่สุชาติฟันปะทะกับผมของกระสือโบราณพรานลีซอเห็นถึงโอกาสที่สุชาติมอบให้ตนเขาใช้วิชากำบังกายาเพื่อซ่อนเร้นกายและกลบลมหายใจของคนเป็น มีดีเพียงนี้เองหรือ สุชาติกล่าวชายหนุ่มยังคงยั่วโทสะของกระสือโบราณเมื่อเห็นว่าพรานลีซอกำลังจะดำเนินแผนการให้สำเร็จ กระทั่งพรานลีซอเข้าใกล้ไอ้กระสือโบราณมากขึ้นจนเห็นเป้าหมายของตนนั่นก็คือร่างไร้หัวที่นอนอยู่ข้างๆไอ้กระสือโบราณ พรานวัยกลางคนลดฝีเท้าลงค่อยๆผ่อนลมหายใจตั้งสมาธิเพื่อเงียบที่สุด ทางไอ้กระสือโบราณมันก็ไม่ได้สังเกตเห็นพรานลีซอเหตุตัวมันเองนั้นก็จดจ่ออยู่กับสุชาติกระทั่งพรานลีซอปีนราวเรือนขึ้นไปข้างบนระยะห่างของกระสือโบราณมันก็ไม่ไกลมากทำให้พรานลีซอใจสั่นจนเต้นไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียว พรานลีซอย่อตัวลงจับมีดหมอในมือมั่นเตรียมพร้อมจะทิ่มแทงร่างอันนอนนิ่งนี้กระทั่งพรานลีซอเข้าใกล้ร่างของกระสือโบราณ วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกถูกใช้ พรานวัยกลางคนค่อยๆยกมีดหมอขึ้นเขาหันปลายแหลมลงโดยเล็งที่กลางอก บทคาถาภาษาบาลีอันขับไล่สิ่งชั่วร้ายถูกพูดไปด้วยพรานลีซอพุ่งมีดลงอย่างสุดแรงมีดหมอของพรานลีซอพุ่งจะถึงอกร่างไร้หัววินาทีนั้นเองร่างไร้หัวของกระสือโบราณมันใช้กรงเล็บของมันตะปบสวนพรานลีซอโดยที่พรานวัยกลางคนนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวกรงเล็บเฉือนเนื้อของพรานลีซอตรงส่วนท้องไปเล็กน้อยพรานวัยกลางคนตาเบิกโพลงและชะงักทว่าพรานลีซอนั้นยังไม่ยอมแพ้เขายังคงทำเช่นเดิมต่อจังหวะนี้ไอ้กระสือโบราณมันรู้ตัวแล้วว่ามีคนกำลังทำร้ายร่างของมันกระสือโบราณจะพุ่งมวนผมมาใส่ทางพรานลีซอสุชาติที่กำลังปะทะอยู่รู้ดีว่าพรานลีซอนั้นอาจจะถึงแก่ชีวิตเป็นแน่ชายหนุ่มนามว่าสุชาติตะโกนลั่นเสริมแกล่งโลหิต ด้วยที่บาดแผลอันเกิดจากมวลผมของกระสือโบราณตามร่างกายของตนจนมีโลหิตไหลซึมออกมา โลหิตนั้นมันเคลื่อนที่พุ่งไปยังมีดหมอของสุชาติชายหนุ่มใช้มีดหมออันมีคาถาโลหิตเสริมแกร่งฟันสวนมวลผมของกระสือโบราณทันทีที่มีดหมอเข้าปะทะกับมวลผมมวลผมของกระสือโบราณขาดสะบั้น กระจัดกระจายลอยฟุ้งไปทั่วอากาศแน่นอนว่ามันทำให้กระสือโบราณต้องหันมาสนใจสุชาติเสียมากกว่าทางพระลีซองงงงวยที่เห็นปฏิกิริยาของกระสือโบราณเป็นเช่นนั้น จังหวะนั้นเองร่างไร้หัวมันก็ตวัดกรงเล็บของมันมาทางพรานวัยกลางคนอีก ครั้งนี้พรานลีซอไม่พลาดเหมือนเก่าเขากระโดดถอยหลังหลบจนล้มกลิ้งเผยร่างออกมาจากวิชากำบังกายาขณะที่พรานลีซอกำลังลุกขึ้นร่างไร้หัวของกระสือโบราณมันก็ลุกขึ้นเช่นกันพรานลีซอตาเบิกโพลงเขารีบจับราวระเบียงเรือนกระโดดหนีลงจากเรือนใหญ่ทันที พรานลีซอวิ่งไปก้มดูแผลตรงท้องของตัวเองไป มือข้างหนึ่งเอามากุมแผลตรงนั้นจากการวิเคราะห์บาดแผลตามสายตาของพรานลีซอดูเหมือนว่าแผลนี้มันจะไม่ได้ลึกมากนัก ดีที่ตนใช้วิชากำบังกายาจึงทำให้ร่างไร้หัวของกระสือโบราณเล่นงานได้ไม่แม่นยำเท่าไหร่นัก ระหว่างพรานลีซอวิ่งไปคิดไป เสียงตึกตึกดังตามหลังของพรานลีซอมาพรานวัยกลางคนหันหลังกลับไปมองปรากฏคือร่างไร้หัวของกระสือโบราณมันวิ่งตามมาอย่างกับมีชีวิตบ้าบ้าไปแล้ว พรานลีซอสบถพูดออกมากับตัวเองกระทั่งพรานลีซอวิ่งออกห่างมาได้ระยะหนึ่งเห็นว่าร่างของกระสือโบราณมันออกห่างจากหัวของมันแล้วพรานลีซอหยุดหันหลังมาตั้งท่าสู้ร่างไร้หัวมันพุ่งเข้าใส่พรานลีซอทันที พรานวัยกลางคนที่ยังคงใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกเขาฟันสวนร่างที่ว่าปรากฏร่างไร้หัวก็ใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกกับกรงเล็บของมันเหมือนกันทั้งสองปะทะกันเสียงดังสนั่นทางฝั่งสุชาติก็ไม่น้อยหน้าเขาตะเบงเสียงร้องฟาดฟันอย่างไม่หยุดหย่อนกระทั่งไอ้กระสือโบราณมันเห็นว่าสู้เช่นนี้ไปก็มีแต่เสียแรงเปล่า กระสือโบราณจึงตัดสินใจจะลอยพุ่งขึ้นไปบนท้องนภาจังหวะนั้นเองสุชาติกระโดดคว้าเส้นผมของกระสือโบราณเอาไว้ ชายหนุ่มดึงผมของกระสือโบราณเพื่อไม่ให้มันหนีหายไป มวลผมอื่นๆพุ่งเข้าใส่ร่างของสุชาติเป็นไงเป็นกันละวะ สุชาติคิดในใจก่อนจะพูดว่ากายาเหล็กสุชาติกล่าวก่อนที่มวลผมของกระสือโบราณพุ่งเข้ามากระแทกร่างของสุชาติมันได้ผล มวลผมของกระสือโบราณไม่สามารถแทงทะลุกายาเหล็กของสุชาติได้ดูเหมือนว่าสุชาติจะหนังเหนียวขึ้นสุชาติยังคงกระชากผมของกระสือโบราณลากหัวไอ้กระสือตนนี้มาใกล้ๆตน ทางกระสือโบราณด้วยที่อยากเอาชีวิตรอดมันปล่อยมวลผมเยอะขึ้นรั่วใส่ร่างของสุชาติเช่นนั้นกระทั่งสุชาตินั้นพ่นโลหิตออกมาจากปากแม้มันจะไม่ทะลุร่างของชายหนุ่มก็ตามแต่แรงกระแทกอันรุนแรงนี้มันก็มากมายอีกทั้งยังรัวทีอีกสุชาติไม่ยอมปล่อยเขายังคงจับผมกระสือโบราณไม่ยอมปล่อยพลางสาวไปเรื่อยๆปล่อยกูปล่อยกู กระสือโบราณกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตระหนก สุชาติยิ้มก่อนจะบอกว่า กลัวตายเหมือนกันหรือ สิ้นคำกระสือโบราณก็เงียบลงสุชาติยิ้มคิดว่าตนนั้นกำไพ่เหนือกว่าแล้วทางปราลีซอที่ต้องสู้กับร่างของกระสือโบราณอยู่เขาใจคอไม่ดีเท่าไหร่นักด้วยที่ร่างไร้หัวมันใช้วิชาเสริมแกร่งได้ กระทั่งมีความรู้สึกหนึ่งส่งเข้ามาในหัวของพราลีซอพรานวัยกลางคนหันไปที่สุชาติก่อนจะตะโกนว่าสุชาติระวัง อย่างสิ้นคำของพรานลีซอไม่ทันถึงอึดใจเสริมแกร่งโลหิต กระสือโบราณที่เอื้อนเอ่ยบทคาถาขั้นสูงก่อนจะเปลี่ยนมวลผมกระจุกหนึ่งพุ่งเข้าใส่ร่างของสุชาติด้วยที่สุชาติไม่ทันได้ตั้งตัวมวลผมกระจุกนั้นแทงเข้าร่างของสุชาติมันเสียบร่างของชายหนุ่มลอยขึ้นไปในอากาศสุชาติสำลักโลหิตออกมามากขึ้นเมื่อพรานวัยกลางคนเห็นเสียงตะโกนเรียกนามของสุชาติก็ดังมาจากพรานลีซอ กระสือโบราณค่อยๆพาร่างของสุชาติมาใกล้ตนร่างอันลอยเหนือพื้นของสุชาติด้วยผมของกระสือโบราณค่อยๆเข้ามาใกล้กระสือโบราณสุชาติยังคงไม่ยอมแพ้เขายังคงกวัดแกว่งมีดหมอของตนด้วยที่สุชาติบาดเจ็บหนักการกวัดแกว่งมีดหมอของชายหนุ่มมันดูอ่อนกำลังลงนัก กระทั่งกระสือโบราณจับจ้องที่สุชาติก่อนจะพูดขึ้นว่า ยายจึงไม่พูดคำใดต่อ ก่อนหน้านั้นยังปากกล้าปากเก่ง บัดนี้กลับเงียบ กระสือโบราณกล่าวสุชาติที่ได้ยินและอยู่ใกล้เขารู้สึกว่าตนเองนั้นยกแขนไม่ขึ้นแล้วร่างกายปวดและเจ็บไปหมดสุชาติจึงตัดสินใจ ถมเลือดใส่หน้าของกระสือโบราณทันทีที่เลือดของสุชาติพุ่งเข้าใส่หน้าของกระสือโบราณ ไอ้ผีร้ายตนนี้มันนิ่งไปอึดใจหนึ่งจากนั้นเผยใบหน้าอันแสนน่ากลัวแววตามาดร้ายคมเขี้ยวเรียงแถวออกจากปากมวลผมมากมายเปลี่ยนรูปให้แหลมยกมาจ่อที่ร่างของสุชาติเพียงผู้เดียวมนุษย์ช่างโง่เขลาไม่เปลี่ยน อีกทั้งอ่อนแอ แม้จะมีปีศาจสถิตในกายก็ตาม กระสือโบราณกล่าวก่อนจะหัวเราะออกมาใส่หน้าของสุชาติดูเหมือนว่ากระสือโบราณมันจะรู้เรื่องปีศาจในกายของชายหนุ่ม กระสือโบราณจับจ้องไปที่ใบหน้าสุชาติหวังเห็นถึงความกลัวตายและใบหน้าที่สิ้นหวังทว่าสุชาตินั้นกลับเสยยิ้มแล้วก็พูดว่า มึงดูถูกผิดคนแล้วล่ะ เอาล่ะครับวิชาที่พรานแดงใช้ได้ร่ำเรียนมาจากผู้ใหญ่ในสมัยเด็กนั้นแท้จริงแล้วเขาจะมีวิชาอะไรอีกจะมีใครมาช่วยสุชาติหรือเปล่าคำพูดทิ้งท้ายของชายหนุ่มนามว่าสุชาติมันหมายความว่าอย่างไรโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสามหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ